สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแงะ Textdraw นะครับ หรือเรียกว่าขโมย Textdraw จากสคริปต์อื่นมาที่สคริปต์เราครับ ขั้นแรกสังเกต Textdraw ที่เราต้องการก่อนนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ Textdraw ที่มันอยู่ตรงกลาง ตรงกลางข้างล่างสุดนะครับ มีคำว่า ID ก็0 level 5 coin 9129ครับ เราสังเกตดีนะครับ มันมีคำว่า level แล้วก็ semi เอ้ยไม่ใช่ semi level แล้วก็เครื่องหมาย colon นะครับก็เลข5นั่นคือ level ของเราเนาะแสดงว่าเป็นการ format %s หรือ %d นะครับ สิ่งที่คุณรู้คือคำว่า level แล้วก็เครื่องหมาย colon นะครับ หลังจากนั้นไปที่สคริปต์ที่เราต้องการจะดึง Textdraw มาหาเรานะครับ เดี๋ยวลบนี้แป๊บ สมมุติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์สคริปต์ที่เราต้องการดึง Textdraw ออกมาครับ ให้คุณค้นหานะครับ หรือว่า Ctrl F สิ่งที่เราเจอเมื่อกี้มีคำว่า level นะครับ แล้วก็เครื่องหมาย colon นี่ครับ ค้นหาไปเจอตรงนี้นะครับ แล้วคุณมาดูตรงแรกตรงนี้ครับ idtd ครับ นี่คือชื่อ Textdraw ที่เรากำลังจะเอามันมาครับ ให้เรา copy ไปนะครับ ก็ไปข้างบนสุดของสคริปต์เลยครับ แล้วก็กดทีหนึ่งก็กด Ctrl F ค้นหาเลยก็ Ctrl V นะครับ เราค้นหาไปนะครับ จะเจอนี่ครับ ตัวแรกที่เราเจอ new player text id td max player นะครับ เราก๊อปตัวนี้ไปนะครับ ก็ไปที่สคริปต์ของเรานะครับ ก็เลื่อนไปบนสุดนะครับ ก็เลื่อนลงมาหาตรงที่ new เยอะๆครับ นี่ครับ new เยอะๆ มีคำว่า new เต็มเลย ก็วางตรงไหนก็ได้ครับบรรทัดใหม่ ก็วางไปแบบนี้นะครับ แต่ผมจะไม่วางครับ เพราะว่าผมเชื่อมเป็นระบบแยกนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราค้นหาต่อไปครับ นี่ครับ เราเจอคำพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมายังไงให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอปีกกาตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะระบุบอกว่าไอ้โค้ดตัวเนี้ย อยู่ใน on player connect นะครับ ของคุณอาจจะเป็นคำว่า public นะครับ ไม่ใช่คำว่า hook public on player connect นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันอยู่ใน on player connect นะครับ ให้เราก๊อปตั้งแต่ตัวแรกครับ เลื่อนลงไปเรื่อย ก๊อปให้หมดนะครับ เฉพาะไอ้ตัวนี้นะ id td ครับ มาถึงตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นอื่นแล้วครับ มันไม่ใช่ id td ครับ เราเจอแล้วเรา copy ไปนะครับ ไปที่สคริปต์ของเรานะครับทีนี้ก็ค้นหาคำว่า on player connect นะครับ นี่ครับ เราเจอครับ public on player connect ครับ เราก็วางลงไปนะครับ แต่ผมจะไม่วางนั่นแหละครับ หลังจากนั้นเรารู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันอยู่ใน on player connect เราค้นหาในสคริปต์ที่เราต้องการดึงมาต่อนะครับ ค้นหาคำเดิม id td แล้วเราก็ค้นหาไปครับ นี่ครับ เราเจอคำนี้นะครับนี่ครับ id td เราเจอ3อันนะครับ ให้เราก๊อปทั้งหมดครับ3อันนี้ก๊อปแต่เราไม่รู้ว่าต้องเอาไปวางที่ไหนใช่ไหมเราเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆนี่ครับจะเห็นเครื่องหมายนี้พร้อมกับ public on player update นะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้โค้ดตัวเนี้ยมันอยู่ใน on player update นะครับ ไปที่สคริปต์แล้วครับ เขียนว่าค้นหาว่า on player update นี่ครับเราก็เจอครับ ก็เลือกเลยครับว่าจะวางตรงไหน แต่ผมแนะนำให้เลือกวางบรรทัดที่อยู่ล่างของคำว่า return 0 ตัวนี้นะครับนี่ครับวางไปครับ แต่ผมก็จะไม่วางนั่นแหละ พอวางเสร็จนะครับ ลอง compile ดูครับ ถ้า compile ไม่มีปัญหาก็ไปขั้นตอนต่อไปเลย แต่ถ้า compile แล้วคุณมีปัญหา ต้องมาที่นี่ครับ แต่ผมแนะนำวางไว้ล่างสุดนะครับ ล่างสุดของ on player update นะครับ วางไว้ล่างสุด นี่ครับ ถ้าคุณมีปัญหา เดี๋ยวผมจะสอนแก้นะครับ ถ้าคุณไม่มีปัญหาก็ตัดตอนไปนะครับถ้าคุณมีปัญหาก็คือ คุณสังเกตอันนี้ครับ format วงเล็บ string นะครับ size of string นะครับ แสดงว่าตัวที่คุณใช้อยู่เนี่ยมีปัญหาไม่รู้จักคำว่า string นะครับ ว่ามันคืออะไร วิธีแก้นะครับ ให้คุณมาข้างบนตัวที่คุณ copy มานะครับ เขียนว่า new string นะครับ ให้เป็นตัวเลขตัวใหญ่เหมือนกับไอ้ที่มันขึ้นนะครับ ก็ ใส่ วงเล็บที่มันเป็น วงเล็บใหญ่ไป ปกติเขาจะใช้กันคือ 128 หรือ 256 นะครับ ผมขอใช้ 1 256 นะครับ ก็ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ แค่นี้ครับ คุณก็จะไม่เจอ error แล้วนะครับ หลังจากแก้เสร็จเรียบร้อยครับ ไปที่ สคริปต์ที่เราจะดึง Textdown ต่อนะครับ เราค้นหาเหมือนเดิมครับ ID td เนาะ ก็เลื่อนลงไป เลื่อนไปนี่ครับ เราเจอตรงนี้ครับ player Textdown show นะครับ เราเจอตัวนี้ให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนไปหา ตัวเนี้ย คุณจะเจอตรงนี้คือมันอยู่ใน on player spawn ให้คุณก๊อปมานะครับ ก็ไปที่สคริปต์ของเราก็ เขียนว่า on player spawn นะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ แล้วก็วางไปเลย ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ Textdown อื่นๆ เช่น Textdown รถ ก็อาจจะมีมากกว่านี้ครับ ไม่เหมือนกัน นี้ผมสอนเพียงแค่ Textdown ที่มันโชว์อยู่หน้าจอนะครับ ก็คือ พวกที่มันโชว์หน้าจอแบบไม่มีปิด เช่นพวกหลอดอาหารแบบนี้ครับ หรือพวกหลอดหน่วยงานรัฐ หรือว่า Textdown บอก ID นะครับ พวกนี้จะใช้งานประมาณนี้ครับ